อันนี้ปีอะไรเพื่อนๆ เนื้อแบบนี้แท้หรือเปล่าก่อน อ่ะเก้าห้ามีคนพิมพ์มา เก่งอ่ะเก่งมากๆอ่ะแฟนเพจผมอ่ะ ชัดเจนครับ ปีเก้าห้า เห็นไหม ว่าวัดระฆังปีเก้าห้าก็ยังทำสมเด็จอรหัง เอาว่าสมเด็จอรหังสมเด็จโตก็ต้องสร้าง ทำล้อพิมพ์สังฆราชสุขไง ใครที่เก็บสมเด็จสายวัดระฆังได้ครบทุกพิมพ์สุดแล้ว นี่ สองสี่เก้าห้าพิมพ์อรหัง อันนี้จะจะเก่า กว่าหน่อยอันนี้ อันนี้หยิบเนื้อมาส่องปุ๊บคุณจะตกใจเลยเพราะอันนี้จะเก่ากว่าแปดห้าอีก มันไหมเนื้อ เนื้อเหมือนสมเด็จนั่นแหละครับ แค่พิมพ์ของพระสมเด็จเนี่ยจะไม่มีการถอดพิมพ์ ถ้าเป็นปีแปดห้าอินโดจีนจะมีการถอดพระจะไม่สวยพระจะโยโยเยเยถูกไหม แต่อันเนี้ย พิมพ์ชัดเจน เนื้อก็จะโอ้โห เวลาส่องก็ เคลิ้มเคลิ้มหลงไหลเพราะเป็นสมเด็จพระครูละมูลวัดสุทัศน์ปีสองสี่หกกว่า ร้อยปี เป็นสมเด็จที่เทียบ กับปู่ภูวัดอินทร์ อ่าไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมสมัยก่อน ชื่อสมเด็จพระครูมูลเราถึงคุ้นหู คุ้นหูแน่นอนครับ อ่าเพราะพระครูมูลวัดสุทัศน์ลงหนังสือ และ แพงกว่าศูนย์เก้าแพงกว่าร้อยปี เพราะเป็นพระสมเด็จที่เซียนพระสมัยก่อนเขารู้ว่าเนี่ยคือสมเด็จ นะ วัดสุทัศน์ เขาเล่นว่าทันสมเด็จโตพิมพ์นี้ไม่ทันหรอก แต่เนื้อเนี่ยเนื้อ ใช่ป่ะเนื้อกับบางขุนพรหม นี่ เอาแปดพันห้า แปดพันห้าร้อยบาทเวลาแบ่งอะไรให้เนี่ย นะเก็บเถอะครับแขวนเถอะครับแขวนแบบนี้ขอได้จริงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ แช่น้ำทำน้ำมนต์ได้จริง พี่ทวีเก็บหมด
พี่ทวีปิดแปดพันห้าครับ
แล้วเวลามีพระสมเด็จที่มีพิธีกรรมมีมวลสารพิเศษอยู่ในบ้านนะ โอ้โหเป็นสิริมงคล
ใช่พี่สุรชัยไม่ทันพี่มานะไม่ทัน
ปู่ทิมเนื้อทองคำรุ่นไหนครับ
มีชุดเหรียญอีกไหมมีงบสองพันจริงๆ
โอ้ต้องรอพี่อามบามา พี่สุนทรโสสิงห์ส่งข้าว inbox ตอนนี้ได้ไหม
อบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ